นะครับวันเกิดแดงครับ พลายงามน้ำเงิน พลายงาม ยกนี้นี่ต้องออกครับ ยกที่ผ่านมาทางวันเกิดนี่แกชิงออก หลายช็อตนะครับ โอ้ยครับ ซ้ายลักไก่วันเกิด โอ้ยลงทั้งสองครับ เอาแล้วครับเสียวแล้วครับ อุ้ยขวาครับวันเกิด พายงามนี่คิดช้าทำช้านี่แกมองเห็นนะครับวันเกิดครับ ไม่ลงนะครับ เริ่มจะอ่านทางออกเลยครับทางด้านของพลายงามอ้าวแต่ว่าขวานี้ได้ครับวันเกิด โอ้เสียงเชียร์มาเลยครับ เสียงเชียร์มาเลยครับโอ้ยขวาสูงพลายงาม เอาแล้วครับเริ่มจะ ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับทางด้านของพลายงามครับขวายาวๆขวายาวๆครับ ทีมงานอาจารย์ยศพัฒน์ครับนี่ครับขวายาวๆครับ วันเกิด เอา ยังปิดบัง โอ้โหนี่ครับขวามาแล้วครับขวาสูงขวายาว วันเกิดครับแข้งขวายังทำงานครับ ขวาคืนพลายงาม ซ้ายไม่โดนครับพลายงามขยับโยก โยกยับซ้าย มาขวา ดูครับโอ้ยขวาลงดานประตูครับทางด้านของวันเกิดครับ โอ้ล่องแข้งเต็มเลยครับเอา พายงามแก้ได้ไหมคืนได้ไหมพายงามโดนครับ เอาเลยครับวันเกิดนี่ แข้งขวานี่ครับแต่ว่าโดนตัดล่างครับ พายงามแก้คืนได้ทันควันครับนี่ยับซ้าย ขวามาอีกแล้วครับวันเกิด วันเกิดโอ้ย เอาเลยครับ แข้งขวานี่ ปล่อยเป็นโดนยกเป็นโดนครับที่มาอีกแล้วครับขวาของวันเกิดครับ เอาคืนครับพลายงามหมดยกที่3ครับ เอาพลอยมณี สิทธิ์หม้อน้ำ คู่นี้วัดจำกันแล้วนะครับ เจอกับทางด้านของ ทีเล็ม ทีเล็กนะครับ สิทธิ์เก้ามังกรนะครับเอา ให้เตรียมเลยนะครับ จะชกก่อนคู่ย้อนยุคนะครับ ชกก่อนคู่ น็อตหลุดหลวมกับ ยอดสุรานะครับ จบคู่นี้ก็จะเป็นป้อมเพชรโอเล่เล็ก หลังจากนั้นก็จะไปที่ เพชรนาดีเพชรพกา แก้มสยามเพชรน้องวิวนะครับแล้วก็จะมาที่ พลอยมณีกับ ทีเล็กนะครับ คู่มวยตกค้างนะครับก่อนที่จะไปดูย้อนยุคนะครับ น็อตหลุดหลวมกับ มารสุรานะครับ ยอดสุรายอดสุราเอา มาดูยกสี่ครับ ยกที่สี่ครับแดงในวันเกิดครับพลายงามน้ำเงินครับโอ้โหดูครับ ขวาเจอขวาครับ ยกนี้รวบรวบอ้าว นี่ครับวันเกิด อ้าวซ้ายพลายงามอ้าวขวาวันเกิด มาแล้วครับในไม่ยอมไม่ยอมครับ มาดูครับวันเกิดไม่ยอม ไม่ยอมให้ขึ้นคอล็อกล่างเลยครับ โอ้ยล็อกล่างครับ ทีมงานสั่งเดินเร็วแล้วครับพลายงามครับโดนขวาครับ ขวาเอามา นี่ยกสี่ครับ อุ้ยซ้าย แม่แกได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวาครับวันเกิดอ้าวพลายงาม เสียงเชียร์เริ่มดังเลยครับพลายงามเอาซ้ายซ้าย ซ้ายเอาแล้วครับ โอ้อย่าหยุดนะวันเกิดอย่าหยุดนะ โอ้เอาจนได้ครับ เอาแล้วครับ โอ้คู่นี้มันครับ เอาขวาครับโอ้ยดูครับ แม่แกวางแม่นครับ เอารวบรวบอ้าวนี่ช็อตเอาคืนของวันเกิดครับ ผัดกันได้ผัดกันโดนครับคู่นี้ครับ เอาซ้ายพายงามเอาล็อกรวบรวบวันเกิด วันเกิดลูกพรสวรรค์นะครับหรือว่าเกษรีไทยนะครับ อันนี้ยอดสุราใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวเพราะว่าผมโอ้โหนักมวยถามว่าเด็ก เป็นนักมวยยอดยุคว่าเจ้ามาเบิ้งเลยนี่เขาบอกว่ามีรูปอยู่ในป้ายเดี๋ยวพอจะท่านเป้าไปพะไง มวยยังคือสิเถ่าเนี่ย มาเบิ้งนี่แม่นแท้บ่นี่บ่เป็นเพิ่นมาขอชกเสริมบ่ เดี๋ยวเบิ้งสารวัตรเดชจะบอกว่าผมเพิ่นว่าขึ้นป้ายนะ
ออกสิได้ยินบ่อยู่ไกลกัน
โอ้ยหูอื้อแล้ว
โอ้ย
บ่เคยโซกหัวเรามวยเนาะ
อืม
อันนี้ขึ้นเวทีแล้วหูอื้อแล้วเจ้าจะไปบอก หูอื้อตาลายแล้ว เออ ใครบ่เคยโซกบ่ฮู้ดอกมวยนี่
ของแม่นที่ผู้บอกบ่ถูก ที่ออกบ่รู้มื้ออื่นนี่
เข้าใจกันจังได๋มาเฮ็ดเขาบ่ได้
กินหมูอย่างเดียว เข้าใจบ่ เข้าใจทำไมลูกไส้
สารบเดชมาที่ประชาสัมพันธ์ครับมันมี มวยสุราครับ มันมีสุราสองคนหรอว่าเป็นคนเดียวกันโมเมนต์ จะไหนมาสื่อคือกันเลย ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ แดงวันเกิดน้ำเงิน พรายงามครับ
พ่อไม่บอกขับไปเลย เอาแล้วเหนื่อย
ยกสุดท้ายครับ
สุกสุก โอ้ยบ่เลี้ยวมันอยู่เขาบอกคุณ ไปเขา
เดี๋ยวรอผลแป๊บหนึ่งนะครับ
บอกเขาเหรอตัวยาวเลยเนาะบางทีเอิ้นเขา
ไปที่มุมน้ำเงินนะครับ พรายงามสิทธิ์สันติ